Up to you ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราชาวสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาอยู่ที่โรงแรมมุกดาราบรีดรีสอร์ทอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะค่ะวันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาของเรานะคะ ได้จัดมหกรรมวิชาการ สาธารณสุขสามัคคีทำความดีเทิดไท้องค์พระบิดาจังหวัดพังงาค่ะค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ ตามเราไปดูเลยค่ะ เราจะไปถามผู้รู้ที่แสนสวยของเราค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะเราเจอพี่เจี๊ยบกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มีรายละเอียดของกิจกรรมในวันนี้อะไรบ้างคะพี่เจี๊ยบ
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยทุกท่านที่มาร่วมงานก็จะเห็นว่าเราจัดพิธีที่ถือว่าเป็นทางการนะคะก็คือพิธีเนื่องในวันมหิดลแล้วหลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของการเปิดบูธนิทรรศการซึ่งเป็นการประกวดกันด้วยนะคะและจะมีการมอบรางวัลกันด้วยหลังจากนั้นก็จะมีการบรรยายทางวิชาการค่ะวิชาการก็จะมีท่านนายแพทย์สาธารณสุขนะคะเป็นวิทยากรพิเศษบรรยายด้วยตนเองและนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
Up to you สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงาค่ะ ไม่ทราบว่างานในวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะท่านคะ
ครับวันนี้เนื่องจากเป็นวันที่สำคัญยิ่งของเราชาวสาธารณสุขนะครับ เราก็ได้ทบทวน ภารกิจของพวกเราที่ผ่านมาหนึ่งปี ว่าเราได้ดำเนินการอะไรสอดคล้องกับข้อมูล สอดคล้องกับปรากฏการณ์สอดคล้องกับ องค์ความรู้มากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยเจตนาจะปฏิบัติบูชาถวายให้กับพระองค์ท่านในโอกาสที่เป็นวันมหิดล นอกเหนือจากที่เราได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติมาทุกปีก็คือเราได้มีปฏิบัติอามิสบูชาเป็นพิธีการในการถวายบูชา
ค่ะนี่ก็คือบูธนิทรรศการต่างๆ ในงานมหกรรมวิชาการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาของเราค่ะ ซึ่งมีทั้งแปดอำเภอมารวบรวมกันอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเครือข่ายของอำเภอเมืองนะคะค่ะตอนนี้เราอยู่ข้างๆดิฉันก็คุณจุฬารัตน์ปัดฉิมค่ะเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนบปริงค่ะวันนี้ทางอำเภอเมืองนะคะก็ได้ รวมพลนะคะ หลายๆ เครือข่ายที่มาอยู่ในบูธแห่งนี้นะคะ ตั้งแต่ปราดนมแม่แล้วก็อสมนะคะ แล้วก็เครือข่ายทางอปทนะคะค่ะวันนี้นะคะมีสิ่งดีๆอยู่ในบูธของอำเภอเมืองของเรานะคะ เราจะไปถามคุณจุลลักษณ์ว่าได้มีความคิดอย่างไรนะคะ ในเกี่ยวกับนวัตกรรมที่นำมาเสนอในวันนี้ค่ะ
ก็ก็ต้องการเผยแพร่ให้ประชาชนเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะอย่างน้อยหกเดือนหรือมากกว่าหกเดือน โดยใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบันนะที่มีอยู่โดย เน้นเรื่องการส่งเสริมพัฒนาการเด็กใช้ของเล่นโดยภูมิปัญญาชาวบ้านเลี้ยง ร้องเพลงกล่อมเด็ก แล้วก็การแพทย์พื้นภูมิปัญญาพื้นบ้านก็คือใช้การอยู่ไฟเป็นหลักโดย มีปราชญ์เป็นผู้แนะนำ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านนายแพทย์ปฏิพลหอมหวนค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท้ายเหมืองชัยพัฒน์ค่ะ วันนี้เครือข่ายของอำเภอท้ายเหมืองนะคะ ก็มีสิ่งดีๆที่นำเสนอในบูธแห่งนี้นะคะค่ะจะเป็นสิ่งดีๆอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนถามท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกันดีกว่าค่ะ
ครับก็กับผมเนี่ยในตัวแทนของเป็นประธานคบสอท้ายเหมืองนะครับสิ่งดีๆของบูธของเราที่นำเสนอเนี่ยเป็นลักษณะของเรื่องของเป็นจิตวิญญาณนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อสำคัญนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยพฤติกรรมบริการหรือว่าสิ่งต่างๆในการพัฒนาคุณภาพทุกรูปแบบทั้งด้านโครงสร้างด้านการบริการทุกๆอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณซึ่งสิ่งที่เราเสนอเนี่ยเป็นลักษณะของคุณธรรมและจริยธรรมซึ่งมันจะตอบโจทย์ว่าถ้าส่วนเราเรามีความรู้สึกที่ดีการกระทำที่ดีเนี่ยมันจะส่งผลความดีเนี่ยไปต่อผู้ผู้อื่นทั้งทั้งผู้ร่วมงานด้วยกันทั้งผู้ป่วยแล้วสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในในอำเภอแล้วก็จะขยายขยายไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะเรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่ตัวคุณ Up to you เฮ้ค่ะ Up to you วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ